Action
เออ
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาขนมจีนมาแล้ว โอ้สุดยอดเลยครับ คนเยอะจริงๆ
คนเยอะจริง
ร้านนี้อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
ครับ การันตีว่าคน
ผมว่าต้องคนละ3 จานแล้วครับเนี่ย
มาเอาเดี๋ยวก็
นะคนละสองอ่ะพอลุ้นพอลุ้น
สองชุดสองชุด เป็นชุดเป็นชุดครับ
มาทุกวันแล้วเปล่าครับเนี่ย เหรอ ปกติ เดี๋ยวผมปั่นมาจากจังหวัดนนท์ครับ พระราม 7สะพานพระราม 7แต่โทรมาเมื่อวาน
หนูบอกว่าหนูเอามาธุระ นะอะไรแปดชุด หนูบอกว่าหนูเอามาธุระ
ครับเลย คนไหนชื่อแหม่มครับ สวัสดีครับ ที่พี่โทรมา ใช่ครับ สีสำโรงกะ อ๋อ ดีนะเนี่ยมาเร็ว ออกจากบ้าน6 โมงเช้า ฝนมันตก ฝนตก คนเลยน้อย10 คน กินแล้วเหรอ โอ้เดี๋ยวซูมหน่อยขอใกล้ๆนะ
นี่ถ่ายก่อนนะเดี๋ยวมือออกกัน
เอายิ้มดิวิดีโออ่ะพูดดิจะพูดอะไรก็พูด
อร่อยไหมครับอร่อย
ก่อนที่จะหมด
คนที่กินแล้วอร่อยไหมครับ
ลูกชิ้นนี่เด้งได้นะครับ
นี่ไม่พูดเลยเว้ย
ปลาดุกนี่เต้นได้
โชคดีนะเนี่ย
ครั้งแรกขนมจีนกับแกงปลาดุก
โอ้โห
เป็นไงตีนไก่เป็นไง